เปิดอันอันเปิดแล้ว
เพราะว่าฉีดสองเข็มแล้วเด้
โอ้ตัวสีเขาบอกอันนั้นเนาะ
อืมฉีดสองเข็ม
อันสีสองเข็มมันเขาบ่ปิดอ่ะ อันฉีดยานะ
เอาใบมาห่อ
อืม
ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับตาก็ มาทำคลิปนะครับ
เออ
คลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่า วันนี้ตาก็ไม่อาจได้ไปกับร่วมกับ ลูกได้นะครับ ตาก็ขอทำคลิปส่งเป็นกำลังใจให้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายในการสืบพยานนะครับ ฉะนั้นตาก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้กับลูกแล้วก็ แล้วก็หลายๆคนนะครับ วันนี้ก็จะนัดสืบพยานอีกประมาณ หกเจ็ด คนนะครับ ฉะนั้นก็ขอให้ ขอเป็นกำลังใจคนหนึ่งนะครับ ขอเป็นกำลังใจคนหนึ่ง ซึ่ง ตาก็มีภารกิจในครอบครัวนะครับ ที่จริงแล้วตาก็อยากไปอยู่นะครับ อยากไปอยู่แต่ว่า ก็คงไม่ได้ไปหรอกก็ ตาก็จะดูแลบ้านแล้วก็เกี่ยวข้าวด้วยนะครับ เกี่ยวข้าวด้วยแล้ว ซึ่งคนก็น้อยนะครับ คนก็น้อยก็ ตาก็ขอฝาก กำลังใจไป
ไม่เตยคือ
ไปให้กับทุกคนนะครับ ไปให้กับทุกคนที่
อยู่ได้วะจังซี้
ที่ไปศาล ที่ไปศาลมุกดาหารวันนี้นะครับ
นั่น ตาย
อืมที่ไปศาลมุกดาหาร
มันตายเลย
มันต้องอยู่แบบว่าน้ำคลองไหลน้ำ
วันนี้ อืมเมื่อคืนตาก็ดูนะครับ
ฉีดน้ำเสียแหมน้ำ
ตาก็ดู ดูทนายเขา
ไหลมันจั่งสิยังเนาะ
ทนายเขา
อยู่โคกโคก
เขาไลฟ์นะครับ ดูทนายเขาไลฟ์อ่า
ย่างมัน
ไลฟ์สด
ย่างมันก็เอาน้ำหด
ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ก็ ตาเข้าใจหมดทุกอย่างนะครับ
โอ้มัน
แต่ตาก็ มีความ ไม่ค่อยมีความกังวลเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า อะไรเราก็ฝากความ
ไว้มากับที่บุกลง
ฝากความหวังไว้กับ
นี่หอบักหัวหอยเลย
ฝากความหวังกับทนายนะครับ ฝากความหวังกับทนาย ตาก็ดีใจนะครับ
เป็นเสียบๆแน่
ถ้าหากว่า
เออมันเสียบๆมันนะ
ไม่มีทนายนะครับ ไม่มีทนายก็
หมู
อืมนี่เด้
ตาก็คงกระวนกระวายมากพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยก็
บดเฮ็ดน่ะเฮ็ดเนาะ
ขอเป็นกำลังใจให้ท่านทนายสมเกียรตินะครับ
อันนั้นได้นะ
อืม
ที่
นี่ก็สิบ่ปิ้งซะติ
ทนายสมเกียรติก็
ปี
ก็ดูแล้วก็มีความเครียดแล้วก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ
ปีที่
เนาะ
อ่า แต่ก็ ท่านก็
อันนี้อิหยัง
อันนี้ฝาฝาต้มอันนี้
สู้ไปนะครับสู้ เพื่อความยุติธรรมนะครับ
ฝาเขาเอามาให้แต่หึงนะ
ความยุติธรรม
ต้มมันก็ต้มก็ต้มให้หมา
ของของลุงนะครับ
มันกินบ่ได้
เพื่อความยุติธรรมของลุงแล้วก็
เที่ยวตัว
หวังว่าทาง
ว่าคอยจะไปต้มนั่นน่ะเอาคอยไปต้มแล้วคุยกันแล้วลืมไป
อืม
ครับก็ยังไงก็ตาก็ ขอขอบคุณ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน เอฟ ซี ตาชาญยายสมควรนะครับที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจนะครับให้นะครับตาเห็นแล้วนะครับตาเห็นแล้วเมื่อคืนนี้ว่า มีคนเข้าไปรอฟังรอฟัง ด้วยใจจิตจ่อนะครับแล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับก็ได้ไปให้กำลังใจลุงป้านะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับถ้าหากไม่เสร็จนะครับถ้าหากไม่เสร็จก็ ก็ศาลท่านคงคงจะเลื่อนไปอีกนะครับ ก็คงจะเลื่อนไปอีกนะครับ นี่แหละครับคือเป็น มันเป็นการที่ คล้ายๆอะไรมันกลั่นแกล้งกันนะครับกลั่นแกล้งกันนะครับ เวลาทำมาหากิน ก็ ก็แทบไม่มีเลยนะครับแทบไม่มีนะครับมีแต่ เรื่องแต่ราวแต่ยังไงก็ตาก็ขอภาวนานะครับภาวนาให้เรื่องราวมันจบไปด้วยดีนะครับจบไปเร็วๆนะครับจบไปด้วยดี ครับก็ เผื่ออะไรเผื่อความยุติธรรมของครอบครัวนะครับ ความยุติธรรมของพวกครอบครัว ลุงป้าแล้วก็ตายายด้วยนะครับ ใครก็ไม่อยากจะให้มันเกิดนะครับแต่ก็ คือคนเราก็ มันอะไรนะความไม่พอใจซึ่งกันและกันนะครับความไม่พอใจซึ่งกันและกันตาก็ ไม่รู้จะว่ายังไง ถ้าหากผ่านพ้นไปทั้งหมดทุกข้อหาทุกกรณีแล้ว นั่นแหละวันนั้นแหละตากับ ยายตาจะได้สบายใจลุงก็จะได้สบายใจต่อไปเราก็จะได้มีชีวิตที่ดีแล้วก็ทำมาหากินที่เป็น ที่มีความสุจริตนะครับ มีความสุจริตทุกวันนี้ทำอะไรก็ทำอะไรก็น่าคอยระมัดระวังนะครับคอยระมัดระวัง กลัวกลัวอะไรกลัวคนมากลั่นแกล้งนะครับ กลัวคนกลั่นแกล้งเรานะครับ เล็กๆน้อยๆทั้งๆที่เราเราไม่คาดคิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราว โดยความรู้เท่าไม่ถึงการของเรานะครับ ก็วันนี้ก็จะมีใครบ้างอาจารย์ประดิษฐ์บ้างผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ ผู้ช่วยแทนแล้วหลายๆคนนะครับประมาณ หกเจ็ด คนนี่แหละประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละครับวันนี้นะครับ ฉะนั้นตาก็ ไม่มีอะไร ตา ไม่ได้ไปตาก็ทำทำคลิปนี้ทำคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ลูกนะครับเป็นกำลังใจให้ลูก แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ที่รักลุงนะครับ ที่รักลุงว่าตาไม่ได้ทอดทิ้งนะครับ พ่อเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งลูกนะครับ คิดถึงเสมอนะครับ คิดเสมอว่า เราก็ จะอยู่ เคียงข้างนะครับ อยู่เคียงข้างลูกตลอดไปนะครับ ก็เลย ตาก็เลยทำ ทำคลิปนี้ขอฝากเป็นกำลังใจไปนะครับ ถ้าหากตาไม่ได้เกี่ยวข้าวหรือไม่ได้อะไรตาก็จะไปนะครับแต่ทีนี้ตาตาก็มีภารกิจนะครับเพราะว่าข้าวก็จมน้ำมาหลายวันนะครับก็เพิ่ง ก็คาดว่าวันที่ยี่สิบสองนะวันที่ยี่สิบสองก็ ตาดูข่าวแล้วก็จะมีพายุเข้ามาอีก ขออภัยนะครับขออภัยนะครับ เช้าวันนี้หมอกเยอะนะครับหมอกเยอะจริงๆเช้าวันนี้นะครับอืมหมอกเยอะเนาะอืมมันก็ขอให้มันหมดฝนไปก็ดีนะหมดฝนไปแล้วก็ให้มันเข้าเป็นหน้าหนาวนะเข้าเป็นหน้าหนาว ถ้าหากเข้าหน้าหนาวแล้วก็ พื้นดินก็อะไรก็มันก็ จะค่อยดูดีไปนะครับจะค่อยดีๆไปเพราะว่า มันก็หน้าหนาวแล้วก็ต่อหน้าแล้งนะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน เอฟ ซี ทุกๆคนครับ ที่มีกำลังใจที่เป็น ให้กำลังใจไปกับครอบครัวเขาลุงป้านะครับครอบครัวลุงป้านะครับขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะอยู่ในไทยของเราอยู่ต่างแดนนะครับต่างจังหวัดต่างแดนนะครับ ตาก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจเป็นกำลังใจมาตลอดนะครับไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะครับ ตาดูแล้วจะติดตามมาตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่โน้นแหละครับปีที่ผ่านมาครับ เป็นปีสองเข้าปีที่สองแล้วครับปีที่สองแล้ว อืม ก็
ตัวหนึ่งสองสาม
สำหรับวันนี้ตาก็ขอจบคลิป
นะครับผมก็ขอประชาสัมพันธ์
เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับเอฟซีก็มากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กับพี่น้องชาวบ้านกกอกของเรา นะครับในมื้ออื่น นะครับก็คือ จารีตประเพณีนะครับของชาวพุทธของเรา